เดินๆอยู่ดีๆ ก็มีนกอะไรไม่รู้บินมาจิกหัวผมคิกซี่บอกว่าอย่าเหยียบดอกไม้นะ แต่อันนี้มันเล่นบินเลยไงมันไม่เหยียบแต่นกมันก็ไม่น่ารำคาญเท่าไอ้ตัวนี้เว้ยคือไอ้ตัวนี้มันน่ารำคาญตรงที่มันไม่ยอมตายสักทีเนี่ยอัลเลนพอมาเล่นสายแทงเนี่ยยอมรับเลยคือถึกกว่า roam บางตัวอีกทุกคนดูดิคือทีมผมต้องพร้อมใจกันทิ้งเลนขนาดไหนเพื่อที่จะมากำราบเจ้าหมอนี่แค่คนเดียวหลังจากที่ผมโดนอัลเลนลวงนะครับทุกอย่างมันก็เริ่มพังทลายลงมาอย่างกับพระเจ้าจะบอกเราว่าตานี้แกไม่ชนะหรอกไม่หรอกจริงๆเราอาจจะคิดในแง่ร้ายเกินไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มดีแล้วเพราะว่าศัตรูเนี่ยเริ่มมาตายทีละคน2คนใช่ครับมันเป็นช็อตที่ดีนะแต่มันดีได้แป๊บเดียวแล้วหลังจากไอ้ที่พ่อหนุ่ม2ดาบนี่กลับมาทุกอย่างมันแย่ลงกลับไปเหมือนเดิมคือผมต้องขออนุญาตเพิ่มความเร็วคลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันนานเกินไปเพราะว่าอัลเลนไม่ยอมตายสักทีนะครับยืนบวกกับมาลอดในขณะที่ผมคอยเติม damage ให้มาลอดเรื่อยๆอัลเลนก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นจนมาลอดก็ตุยไปแล้วบีแจนก็ค่อยมานะครับและพระผู้เป็นเจ้าก็ส่ง carry เรามาสักทีผมคิดว่านะถ้า carry ไม่มาเนี่ยผมกับบีแจนก็น่าจะเสร็จอัลเลนนะครับซึ่งตานี้เราเกือบจะชนะอยู่แล้วห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลเมื่อฝั่งตรงข้ามเกิดกันมาหมดเลยแล้วบางส่วนก็ไม่รอดบางส่วนก็หนีมาได้ <laughs> ทำให้เราจะต้องมาเล่นเกมตั้งรับอีก เอาล่ะฉันต้องเพิ่มความเร็วคลิปอีกแล้วสินะ ฮ่าอยากให้มีฟอนเทนจังเลยนะตาเนี้ยถึงแม้ว่าผมจะออกตัดเลือดตั้งแต่ชิ้นแรกแต่มันคงจะไม่ช่วยอะไรแล้วละเหมือนทุกคนจะเหนื่อยกับสิ่งนี้แล้วก็เลยพร้อมใจกันตุยจากนั้นก็แพ้ไปเถอะทุกคนเราไปเล่นเกมใหม่กันอยู่ไปก็หดหู่